สิรับมาจังไดเนาะโอ้ย โอ้ยแล้วโอ้ยอีก เหมือนฝนจะตกเลย อุ้ย อู้ก็ตะขายใหญ่ๆเหลืองเหลือง โอ้ย เห็ดละโงกเป็นหมูดีแท้นอ อากลากเลยทีเดียวค่ะพี่น้อง สิเลือกเอาแต่ จุ่มจุ่ม อันบานกะ ให้ว่ากันไหมนะคะ ขากลับจังสิ
สวัสดีจ้า วรรณภามาอีกแล้วค่ะ
สามจีจ้าละโงก โอ้ยหมุนหินออกข้างแน่ โงกขาวสวยๆ ไม่รู้กี่ดอก สีแก่และสีอ่อน อุ้ย มีจีมันด้วย แซ่บเลยจ้ะพี่น้องเห็ดผึ้ง เหมือนเห็ดผึ้งขาขนนะคะเหมือนเห็ดผึ้งตอง ท้องเหลืองก็คือ งาม พี่ อู้ ยุบ อันนึงก็ออก เปลี่ยนกันออก แดด ออกแล้วมาเจอแล้ว โอ้ งามคักเด้ เหลืองไอ้หุยอยู่ อุ้ยสิได้จักดอกแล้วพี่น้อง เปิดไปน้ำกันเนาะ ก็เป็นหมู่อยู่แต่ว่าหั่ง แบบว่า อู้แดดกระซองเด้อจ้ะดูลูกเพิ่นเต็มเลย เหลืองอุยหุยใส่แดดเลยเนี่ย <laughs> อุ้ยมันเป็นหมู่อยู่แต่มันเป็นหมู่แบบเนี้ย มันไม่ได้อยู่นำกันนะจ๊ะ กี่ดอกหนึงอยู่ข้างกระตา โอ้ย <laughs> สิรับมาจังไดเนาะโอ้ย โอ้ยแล้วโอ้ยอีก ขาใหญ่ๆ เบิ่งดอกนี่ นะ พูนะ งามคักจ้ะพี่น้องเนี่ย หมู่เดียวกันนั่นละอุ้ยพี่ โอ้ย สิรุดละนี่ งามจริงเลย อันนี้เป็นจังได อู้ได้อยู่ เป็นแต่หวานค่ะ ยังไม่ทันได้ออกจากหม่องเก่าเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย มีอีกไหม สองดอกสวยๆ ตัดเอาเลยเนาะ ปื๊ดมึงขาเนี่ย <laughs> ยามเบาสวงมามากกับว่าพ่อ เห็ดละโงกเป็นหมู่ดีแท้นอ นี่แหละแนวอันมีดจะบ่คมมันโดนก้อนหิน เอ้า โอ้สองดอกมันตัว เว้ย เพราะนั้นนี่พ่อไข่อยู่เด้ พ่อแต่จังสี่ บานกับจุ่ม เว้ย เปิดออกคือมีจุ่มหน่อยอยู่ข้างล่างอยู่ สิบ่เซอร์ไพรส์อยู่ติ อ่ะ สิเลือกเอาแต่ จุ่มจุ่ม อันบานกะ ให้ว่ากันใหม่นะคะ ขากลับจังสิมาเก็บเอาคันเหลือ ต่อเลยจ้าสวยๆ ตุ้มตุ้ม สามดอกนำกันงามๆจ้ะเห็ดผึ้ง ผึ้งหวาน เหลืองงามเด้ ทั้งงามทั้งหวานเด้อ อีหลี บ่เชื่อก็ลองกินเบิ่งเด้ ใส่ตาก่อน เก็บแล้วก็ใส่ตา พี่ทางพี่เด้อพี่น้อง มาคนเดียวเฮ็ดกะยาก มือเดียวเด้อจ้าพี่น้อง บัดนี้สิเก็บมือเดียว เพราะว่าเพิ่นนั่นออกขึ้นไว้จังซั่น เป็นสีสั้นๆก็ซ่างมันเถาะเนาะ เก็บจังซี่ล่ะ เก็บคนเดียวนะจ้า โอ้ย มีลูกไหม โอ้ย น่ารัก ต้องเฮ็ดผู้เดียวให้ได้เด้ ต้องเฮ็ดผู้เดียวให้ชิน บ่มีมือกล้อง อีกดอกหนึ่งค่ะ เฮ้ย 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 พอแล้ว ว้าย ว้าย สาวจันแรมก็อยู่ข้างๆ กะหมานอยู่ วรรณภากะหมานคือกันจ้า มาคนเดียว เอาทีละหม่องละบ่อน อากลากเลยทีเดียวค่ะพี่น้อง ยาวไปนู่นเลย กระต่าเลยจ้ะ ไป มานี่ ใส่กระต่าก่อน พาด ดอกนี้บ่เอาดอก กุดกี เดี๋ยวเราก็ไปเอาข้างบนกัน สั่นอีกแล้ว สั่นอีกแล้วนะจ๊ะ บานก็เอาโลดหนาดีคักอุ้ย คือว่ามีหมูน่ะ มาเจอเห็ดอันนี้อีกแล้วค่ะพี่น้องคุณหมูนึง ดอกหนึ่งอยู่ข้างบน แล้วก็อยู่ข้างๆนี่เนาะป๊าด ดอนนี่มันคือดอกขาใหญ่แถวบุลูค่ะ เดี๋ยวมันพา ตั้งกล้อง แบบลีลาจักหน่อย <laughs> มันขาเนี่ย ยอด ว้าว แบบ นี่อีกหนึ่งชนิด แซ่บหัวหยองจ้ะ โอ้ยขาใหม่ ละโงกสามดอก สามจุ่ม บ่เอาดอกถุงเท้ามัน ตัดแบบนี้เลย โอ้ หอม เสียงลมวืดวืดมา เหมือนฝนจะตกเลย เห็ดผึ้งหวานเด้อจ้า โอ้ย มีแต่ใบตอง ใส่อีกอ่ะ เสียงองค์มือว่ะ อื้อหือ อื้อหือ ใบตองกับอันนี้ดีๆ อู้ย พี่ เอา ใส่อีกละ หมดแล้ววะ กองไว้ก่อน อุ๊ย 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 จักบาทได้ถอ <laughs> ให้เปิดให้พ่อไป มันก็ขายยังไง เหลืองเหลือง หมดแล้วว่า
มาค่ะพี่น้อง พักเซามีแฮง เว้านัวหัวม่วนกันนำทางเนาะค่ะเนาะ พักเบรกกินขนมนมเนยค่ะ เอาแฮงขาลงดอยจ้ะ เมื่อยขนาดเลยเด้อค่ะ ตอนขึ้นกะเมื่อย ตอนลงกะเมื่อยค่ะพี่น้อง นี่ผลงานของวรรณภาค่ะ เห็ดผึ้งหวานชนิดนี้ก็เป็นเห็ดผึ้งหวานอีกชนิดหนึ่งนะคะ แล้วแต่สิเอิ้นค่ะ เห็ดผึ้งหวาน เห็ดผึ้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว เอิ้นได้หมดเลยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมจ้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ